วันนี้เรา วันนี้เราเนี่ยจะหลบหนีทางรถ ของไม่ชีอ้วนกันนะ ซึ่งวิธีหนีมันทำยังไงก็ไปดูกันเลย หลังจากที่ผมเนี่ยเกมนี้เสร็จแล้วผมเนี่ยก็จะไปทำเกมผีไอติมนะ ผมจะทำตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามจนไปถึงภาคสุดท้ายเลย อ่าหนีออกจากรถ หนีออกจากทางรถเนี่ยเราต้องใช้ของไม่เยอะเลย ก็ไม่น้อย แต่ก็ไม่เยอะ ส่วนรอนนี่เจอว่าเจอจอศักดิ์สิทธิ์ในแมปเราก็จะไม่ออกเลยนะเพราะจอศักดิ์สิทธิ์หลังจากที่เราหนี พาเด็กๆหนีออกไปได้แล้วนี่จอจอศักดิ์สิทธิ์มันใช้งานได้อยู่นะ แค่มันเอิม คือเราสามารถจับจอศักดิ์สิทธิ์ได้ย้อนใช้งานได้แล้ว เพราะว่า คือหลังจากที่เราหนีเสร็จแล้วใช่ไหม ตัวของจอศักดิ์สิทธิ์มันนะ จะจะใช้งานไม่ได้ เพราะว่าจอศักดิ์สิทธิ์อันเดิมที่เราเอา ไปวางไว้ในการชุบชีวิต มันติดอยู่แล้วมันไม่มีวันออกเลย มันไม่เหมือนแบบตามหาชิ้นส่วนหน้ากากที่แบบมันจะบินวี่ไปเลยนะ แต่อันนี้มันจะ
I will help you.
แต่อันนี้มันจะไม่มี
I will uphold you with my right.
วันเลย ตอนนี้ไปรับอาหารที่ไป ทำให้ขี่เปิดประตู หนังสือหนักในห้องเรา ทางนั้นมันคือทางลับนะมันก็ว่าแต่ก่อนนี่จะใช้ได้แล้วตอนนี้มีเอาไว้ประดับเฉยๆส่วนถามว่าห้องลับนั้นเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเกมไหมไม่เกี่ยวเลย คือมันก็ว่าจะใส่มาทำไมก็ไม่รู้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ จนกว่า เกมเขาจะมาเฉลยหรือว่าเขาเฉลยไปนานแล้ว อืม หยิบพวงกุญแจมา จะปาพวงกุญแจเข้ามาในนี้เลย ไม่ชี้เข้าไป เออ ใช้กุญแจแค่ดอกเดียวนี่แหละเรา หลังจากให้ทุกคนหนีไปปลดล็อกถังสี อันนี้ไงกุญแจเก็บถัง เก็บเปิดตู้เก็บถังสี จามมาสองคลิปแล้วนะ ปลดล็อกถังสีเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปเรียกรถมาก่อน เพราะว่ารถจะมาทุกๆสี่นาทีแต่นี้เราเนี่ยจะต้องการทำให้มันไวหน่อย โฆษณา เงียบ เดี๋ยวหนึ่งนะ บัตร บัตรผมมงปาไว้ตรงนี้ นั่นไงมันมาละ คือโทรปุ๊บมาปั๊บเรียกสั้นๆ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้โทรปุ๊บมาปั๊บเราก็ต้องรอสักพักนึงละ นี่ หลังจากนั้นก็ เอ เอฟ เค รอครับ เราต้องรอให้เราต้องรอให้ซีนั้นหนีวนผ้าเสร็จแล้ว แล้วเรามีเวลาไปเดินเล่นสำรวจโรงเรียนนี้ครับ เดี๋ยวเรานี่ก็จะมาทำอาชีเมนต์หนึ่งเหมือนกันนะ เดี๋ยว ก็ไปทำอาชีเมนต์นั้นดีกว่า ข้อความ อืม ตอนนี้กลับไปตอน เอ เอฟ เค เสร็จเลยแล้วกันอ่า เอ เอฟ เค เสร็จแล้วหลังจากนั้นแม่หลังจากนั้นแม่ชีก็จะหยิบผ้าอันนี้ไป หลังจากนั้นก็ต้องเข้าไปหลบในผ้านั้น ซึ่งแม่ชีก็จะกลับมาหลับอีกตอนนั้นเราตอนนั้นเราเนี่ยต้องรีบไปจับไก่ เพราะเกิดว่าแม่ชีนั้น ว่าแม่ชีนั้นหนีไปเลย ก็จะเสียเวลา แต่ผมคิดว่าการจับไก่มันเสียเวลามากกว่านะ แต่ผมนี่จะทำการ ผมนี่จะลองเอาไก่ไปให้รถเหยียบดูว่าจะเป็นไงแล้วเราค่อยที่โทรเรียกรถกลับมาดีไหม ไม่เป็นไรไก่ ใช่ ไก่นะ เราต้องรอไก่นะดูละ เราจะต้องรอชี ว่าไก่เป็นยังไง แต่รถเหยียบไก่ก็เคยมีคนทำไปแล้วนะไปแต่งแต่ แต่แต่นี่เรามาทำใหม่ดูเผื่อเขาอัปเดตอะไรมา เนาะแสบแสบ แสบแสบเลยเนาะ เดี๋ยวแสบ ไปไปชีจะไปละ โอ้ อ่าไป เย็บไก่แบน คือแค่ผมไปคือแค่ผมนี่ไม่ได้ใส่โฆษณานะที่เห็นทำคลิปอย่างแบบนี้ไม่ได้ทำโฆษณานะแค่หาสีสันอะไรทำเฉยๆ เย็บ กูจะเผาโรงเรียน ขี่ ส่งรถบอกอ้าวกูเพิ่งออกไปเมื่อกี้โทรเรียกกูอีกแล้วเหรอ โอเคเราซ่อนอยู่ในหีบแล้วระหว่างนี้รอนางขนผักเลยแล้วกัน คือที่ผมต้อง เอ เค นี่ไม่ใช่เลยนะคือมันไม่สามารถออกได้ และเราเนี่ยก็ต้องมารอนางนอนแซ่บๆเสร็จอีก เอ เอฟ เค เสร็จแล้วนางก็ขนผ้าเสร็จแล้ว บ๊ายบายไม่ชีกูจะออกไปทางรถ ไปเลยกระบะซิ่ง เดี๋ยวผมอยากรู้นะว่าวิวด้านนอกเป็นไง มองจากกระจกตรงนี้ วิวด้านนอกเป็นแบบนี้ครับอ๋อแล้วตรงนั้นไม่มีพื้น แสดงว่ารถมันแค่ไปจอดเฉยๆ โอเคก็จบไปเพียงเท่านี้สำหรับการหนีทางรถก็บ๊ายบาย